ทริปนี้ผมออกเดินทางมาพร้อมครอบครัว โดยใช้รถยนต์ของพี่สาว และมีแผนคร่าวๆว่าจะไปเที่ยวที่จังหวัดน่าน จังหวัดที่พ่อกับแม่ของผมบ่นอยู่บ่อยๆว่าอยากไปสักครั้ง ซึ่งในวันแรกของการเดินทาง ผมจะพาพ่อกับแม่แวะเข้าไปทำบุญที่จังหวัดแพร่ก่อน เพื่อจะทำให้การเดินทางในวันแรกไม่น่าเบื่อจนเกินไป และเป็นการแวะพักระหว่างทางด้วย และผมก็ได้มาถึงยังที่วัดนาคูหา วัดเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา มีบรรยากาศที่ร่มรื่น รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ผืนนาและลำธาร ซึ่งองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้ก็เป็นตัวชูโรงทำให้วัดแห่งนี้ดูโดดเด่นและไม่เหมือนใคร ซึ่งพ่อกับแม่ของผมก็ดูจะชอบที่นี่อยู่ไม่น้อย ซึ่งจุดเด่นของวัดนี้อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ทอดยาวให้เดินผ่านทุ่งนาสองสีที่อยู่ข้างทาง สำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และอยากได้แต้มบุญไปในตัว มาที่นี่น่าจะไม่ผิดหวัง หลังจากเดินทางออกจากวัดนาคูหามาได้ไม่ไกล ก็ได้มาเจอกับพุทธอุทยานดอยผาสวรรค์ พระธาตุอินแขวน ซึ่งที่นี่อยู่ห่างจากวัดนาคูหาแค่ประมาณ 3 กิโล ทำให้พวกเราได้บังเอิญแวะมาเจอที่นี่ สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้สักการะพระธาตุอินแขวน ซึ่งเป็นแบบจำลองมาจากประเทศเมียนมา องค์พระธาตุสีทองตั้งอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ริมหน้าผา ดูราวกับจะตกแต่กลับตั้งมั่นดังจิตใจที่แน่วแน่ เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาและเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ที่ต้องการเข้ามาปฏิบัติธรรมที่สถานที่แห่งนี้ หลังจากที่ใช้เวลาเดินทางหลายต่อหลายชั่วโมง ผมก็ได้มาถึงที่ตัวอำเภอเมืองของจังหวัดน่าน แล้วก็ได้เข้าไปเช็คอินกับที่พัก เพื่อจะนำสัมภาระที่เตรียมมาขึ้นไปเก็บไว้บนห้อง โดยในช่วงเย็นนี้ผมมีแผนจะพาพ่อกับแม่เข้าไปเดินเที่ยวเล่นในตัวเมือง ซึ่งทุกสถานที่ที่ผมจะพาพ่อกับแม่ไปในเย็นนี้ พวกเขารู้จักและเคยเห็นมันมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซุ้มลีลาวดีที่อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่าน หรือตลาดนัดคนเดินที่อยู่หน้าวัดภูมินทร์ พอช่วงก่อนที่จะออกเดินทางมาเนี่ย พ่อกับแม่ผมเปิดทีวีดู YouTube เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านแทบทุกวันเลย เรียกได้ว่าข้อมูลแน่นกว่าผมที่จะพานำเที่ยวซะอีก และมื้อเย็นในวันนี้จะเป็นการเดินเลือกซื้อของกินในตลาด แล้วมานั่งกินกันที่ลานวัด ซึ่งหลังจากกินเสร็จที่นี่จะมีการแยกการทิ้งขยะออกเป็น 9 ประเภท โดยมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำ ซึ่งผมว่าเป็นการจัดการกับปัญหาขยะที่ดีมากๆเลย หลังจากที่ออกมาจากตลาดคนเดิน ผมก็ได้บังเอิญมาเจอกับงานน่านเฟส งานเทศกาลเล็กๆที่จัดอยู่หน้าคุ้มเจ้าเทพมาราในช่วงนั้นพอดี โดยในงานจะมีลานให้นั่งทำกิจกรรมเวิร์กช็อป พร้อมกับนั่งฟังบทเพลง ที่บรรเลงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวน่าน
ผูกพัน ย้ำจำฝังใจ น่านนครนี้มีภูผา ไรนาทุ่งหญ้าป่าเขา ดอกเสี้ยวขาวร้อยเรียงเรื่องราวผู้คน
วันที่2ของการเดินทาง เรายังเริ่มต้นวันด้วยการเข้าวัดอีกเช่นเคย โดยพวกเราเดินทางวนกลับไปที่วัดภูมินทร์ เพราะเมื่อวานพวกเรายังไม่ได้เข้าไปเที่ยวชมในตัววัด และพ่อกับแม่ของผมก็เตรียมตัวที่จะมาถ่ายรูปกับภาพจิตรกรรมฝาผนัง ปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักอีกด้วย ซึ่งภาพกระซิบรักแทบจะกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเมืองน่าน เพราะเราจะได้เห็นภาพนี้อยู่บนลายเสื้อยืด โปสการ์ด และสินค้าต่างๆตามร้านของฝากทั่วไป หลังจากที่ไหว้พระเสร็จ ฝั่งตรงข้ามของวัดภูมินทร์จะมีร้านกาแฟโมกาพอตเล็กๆ ที่เราจะได้กลิ่นหอมๆของกาแฟ ข้ามฝั่งมาจนถึงหน้าประตูวัด ทำให้พวกเราต้องแวะเข้าไปลิ้มลอง และที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วยนะ หลังจากที่ออกมาจากวัดภูมินทร์พวกเรามาแวะกินมื้อเช้าที่ร้านสีรสโอชา เป็นร้านที่ตั้งอยู่หน้าปากทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดน่าน ซึ่งผมค่อนข้างจะชอบรสชาติของโจ๊กที่ร้านนี้มาก ใครที่มีโอกาสได้ผ่านไปแถวนั้น ก็อยากให้ลองไปแวะกินกันดูนะ หลังจากที่ผมและครอบครัวได้เติมพลังกันจนอิ่มท้อง พวกเราก็ออกเดินทางต่อเพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านสะปัน ในระหว่างทางพ่อของผม request ว่าอยากไปคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งที่เขาเคยเห็นในโซเชียล ซึ่งจะสามารถแวะได้ระหว่างทางไปหมู่บ้านสะปัน นั่นก็คือที่นาตาทาคาเฟ่ เป็นคาเฟ่และฟาร์มสเตย์ที่เผยเสน่ห์ของทุ่งนาเขียวขจี จุดเด่นที่พ่อของผมชอบและอยากมาที่นี่ คือบันไดลอยฟ้าที่ทอดยาวกลางทุ่งนาที่เงียบสงบ วิวสวยๆ และลมพัดเอื่อยๆ เหมือนทำให้ใจได้พักจากความเหนื่อยล้าของการเดินทาง บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้ต้องการอะไรมาก แค่การจิบน้ำเย็นๆ ภายใต้ท้องฟ้า และให้ธรรมชาติช่วยเติมเต็ม ต้องขอบคุณพ่อของผมเลยที่เลือกพามาแวะที่นี่ หลังจากออกจากนาตาทาคาเฟ่ พวกเราขับรถต่อมาที่วัดศรีมงคล หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดบ้านกง วัดเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนาน และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2395 โครงสร้างของวัดสะท้อนเอกลักษณ์ล้านนาได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะวิหารไม้โบราณที่มีลวดลายประณีต และจิตรกรรมฝาผนังสไตล์ไทลื้อ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของชาวบ้านในอดีต และในส่วนด้านหลังวัดจะมีลานชมวิวกว้างใหญ่ ที่เปิดมุมมองออกไปสู่ทุ่งนาเขียวชอุ่ม สลับกับเส้นสายของภูเขาที่ทอดยาวเป็นฉากหลัง ราวกับสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยง ศิลปะ ความศรัทธา และธรรมชาติ เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ในระหว่างทางไปหมู่บ้านสะปัน เราจะได้เจอกับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดน่าน
ตอนนี้ก็มาถึงที่ถนนเลข3ของจังหวัดน่านแล้วนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าคนเยอะมาก เยอะกว่าเมื่อก่อนที่เคยมาเยอะเลย แล้วก็สภาพแวดล้อมโดยรอบก็ดูเปลี่ยนไปดูรองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น จะเอ๋
ถนนหมายเลข 3 เป็นเส้นทางสุดฮิตของจังหวัดน่าน ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยลักษณะโค้งเป็นรูปเลข 3 ท่ามกลางภูเขาและธรรมชาติที่สวยงาม เป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวต่างหลงใหล มาหยุดถ่ายภาพเก็บความงามของสถานที่นี้ไว้ในความทรงจำ ในระหว่างเส้นทางจากถนนเลข 3 สู่หมู่บ้านสะปัน พวกเราต้องจอดแวะจุดชมวิวอยู่ตลอดทาง เพราะว่าพ่อกับแม่อยากลงไปสัมผัสบรรยากาศแทบจะทุกจุด ถนนสายนี้ทอดยาวผ่านแนวเขาสูง คดโค้งไปตามสันเขา เผยให้เห็นวิวพาโนรามาอันกว้างไกลตลอดเส้นทาง สำหรับสายชอบขับรถเที่ยว ผมว่าเส้นทางนี้คือหนึ่งในเส้นทางที่ต้องมาสัมผัสให้ได้สักครั้งในชีวิต หลังจากผ่านโค้งคดเคี้ยวมานับไม่ถ้วน พวกเราก็มาถึงอำเภอบ่อเกลือ เมืองเล็กๆกลางขุนเขาที่ซ่อนเสน่ห์มากกว่า 800 ปี กับบ่อเกลือสินเธาว์โบราณ หนึ่งในไม่กี่แห่งของโลกที่เกิดเกลือขึ้นบนภูเขา นอกจากชมวิถีต้มเกลือแบบดั้งเดิม ที่นี่ยังมีสปาเกลือให้แช่เท้า ผ่อนคลายร่างกายด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติ ท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์ เมืองเล็กๆแห่งนี้อาจไม่หวือหวา แต่กลับมีเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวยังคงแวะเวียนมาสัมผัสความเรียบง่าย และความงดงามที่ไม่เคยจางหาย พวกผมเดินทางมาถึงหมู่บ้านสะปันในช่วงเย็น ก่อนเข้าเช็คอินที่พัก พนักงานนำ welcome drink มาเสิร์ฟให้จิบระหว่างรอ เติมความสดชื่นและช่วยให้ผ่อนคลายจากการเดินทาง หลังจากได้จิบเครื่องดื่มเย็นๆที่เตรียมไว้ต้อนรับ พวกเราก็แยกย้ายกันเข้าที่พักของแต่ละคน
ตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วของคืนนี้ เป็นสายหมอกบอกฮักที่สปัน แล้วก็เย็นนี้เราสั่งอาหารของที่พักมากิน ซึ่งก็จะลงไปกินข้างล่าง
พอตะวันลับขอบฟ้า ความหนาวก็เริ่มมาเยือน มื้อเย็นของที่พักถูกจัดมาในเซ็ตขันโตกสไตล์ภาคเหนือ หลังจากทานจนพออิ่มท้องแล้ว ผมก็แยกย้ายออกมาเดินเล่น ชมบรรยากาศยามค่ำคืน ในหมู่บ้านสะปันกับพี่สาว จนไปเจอกับร้านสโลบาร์คอฟฟี่ ร้านเล็กๆที่ยังเปิดอยู่ในยามค่ำคืน ผมสั่งเครื่องดื่มเย็นๆมาทานเล่น ก่อนจะกลับไปเอนกายพักผ่อน ยามเช้ากับสายหมอกบางๆที่ปกคลุมหมู่บ้านสะปัน ท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์และความเงียบสงบ ผมกับครอบครัวตื่นแต่เช้า เตรียมตัวออกไปเที่ยวชมรอบๆหมู่บ้าน ซึมซับความงดงามของธรรมชาติ และวิถีชีวิตเรียบง่ายของที่นี่
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานร่วมใจสามัคคี วันนี้พาที่บ้านออกมาถ่ายรูปกับบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้แดดออกแล้วอย่างจ้าเลย มาเที่ยวกันที่บ้านก็ได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
หลังจากที่ผมและครอบครัวเก็บภาพบรรยากาศกันจนพอใจ พวกเราก็กลับไปที่ที่พักเพื่อรับประทานอาหารเช้าที่เตรียมไว้ พร้อมจัดกระเป๋าและเตรียมเช็คเอาท์เพื่อออกเดินทางสู่จุดหมายต่อไป ที่น้ำตกสะปัน
ตอนนี้กำลังจะพาพ่อกับแม่วัดความแข็งแรง ขึ้นน้ำตกสะปัน แม่คิดว่าขึ้นไหวปะเนี่ย
ไหวจ้ะ
ฮะ
ไหวดิ
<laughs> เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนสุดเลยนะ
ใช่ใช่ ต้องไหวอยู่แล้ว
<laughs>
น้ำตกสะปันเป็นน้ำตกเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าเขาในหมู่บ้านสะปัน การเดินทางต้องอาศัยการเดินเท้าเข้าไปเล็กน้อย ลัดเลาะผ่านเส้นทางธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์ น้ำตกแห่งนี้มีน้ำไหลตลอดปี และในช่วงหน้าฝนจะยิ่งเพิ่มความชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษ เสน่ห์ของที่นี่คือความดิบของธรรมชาติที่ยังคงความเรียบง่าย ไม่มีการปรุงแต่งมากนัก
ช่วงนี้น้ำตกสะปัน เขาเหมือนจะปิดให้บริการไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้า ปิดอย่างไม่มีกำหนดเลยนะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน วันนี้เรามาก็เลย น่าจะไม่ได้ขึ้นไปดู แต่ก็ยังมีธารน้ำตกข้างๆที่อยู่ข้างล่าง ให้ได้เห็นอยู่ อดพาพ่อกับแม่ขึ้นไปเลย
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ไม่สามารถเดินขึ้นไปถึงน้ำตกสะปันได้ อาจเป็นเพราะช่วงนี้น้ำน่าจะไหลแรงเกินไป จนเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว ถึงแม้จะไม่ได้เห็นน้ำตกใกล้ๆ แต่การเดินเท้าในเส้นทางธรรมชาติของหมู่บ้านสะปัน ได้ซึมซับบรรยากาศระหว่างทางก็คุ้มค่า และถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัว พ่อของผมยังมี request อีกหนึ่งคาเฟ่ที่อยู่ในหมู่บ้านสะปัน นั่นก็คือหยุดเวลาคาเฟ่ ร้านกาแฟที่ตั้งอยู่บนเนินสูง ทำให้มองเห็นทิวเขาสลับซับซ้อน และทุ่งนาสีเขียวที่โอบล้อมหมู่บ้านสะปันเอาไว้ การได้กลับมายืนมองหมู่บ้านจากมุมนี้อีกครั้ง ทำให้ผมนึกถึงช่วงเวลาเมื่อหลายปีก่อน ที่เคยเดินทางมาที่นี่เพียงลำพัง และเป็นจุดเริ่มต้นของการทำเพจนี้ มันเหมือนกับการได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอนาน ได้เห็นหลายๆส่วนของหมู่บ้านนี้เติบโตขึ้น มีรีสอร์ทและที่พักเพิ่มขึ้นจากครั้งก่อน แม้มีหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไป แต่เสน่ห์ของสะปันยังคงเหมือนเดิมในระหว่างทางผมและครอบครัวแวะเข้ามาทำบุญที่วัดภูเก็ต เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลก่อนเดินทางกลับบ้าน
นี่ดูการให้อาหารกาปลาแบบใหม่
อาหารกา
อาหารอะไรนะ
อาหารกานะครับ
ปลามันอยู่บนฟ้านะ
อาหารกา แต่นกก็กินได้
กำลังจะลงไปโน่นเลยนะครับ
หลังจากให้อาหารกา เอ้ย อาหารปลาเสร็จ พวกเราก็เดินชมบรรยากาศรอบๆวัดเล็กน้อย และเข้าไปในอุโบสถเพื่อกราบไหว้พระ ซึมซับบรรยากาศอันเงียบสงบของวัดภูเก็ต ก่อนที่จะเตรียมตัวบอกลาทริปนี้ และเดินทางกลับบ้านพร้อมความทรงจำดีๆที่ได้จากการเดินทาง
ไหนแม่ลอง present หินก้อนนี้ดิความสวยงามมันเป็นยังไง
สวยงามมากเลยค่ะเขาแกะสลักเป็นรูปช้างนะคะ
อ่า
เป็นหิน แกรนิตสีดำ
<laughs>
แกะสลักเป็น
โหฝึกออกกล้องฝึกออกกล้อง
ดีมากสวยมาก
อืม